ปักหมุดแลนด์มาร์แห่งใหม่ใจกลางเมืองชนบุรีการ์เด้นอาร์สเศซสวนสวยที่ถูกออกแบบมาให้คุณได้ใกล้ชิดสัมผัสกับธรรมชาติผ่อนคลายรับพลังจากต้นไม้สายน้ำพร้อมเสพงานศิลป์บนพื้นที่สร้างสารรค์จุดประกายสร้างแรงบรนณานใจดื่มด่ำใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าที่เคยตอกย้ำนิยามคาเฟ่ที่เป็นมากกว่าคาเฟ่ โดยเชิญคุณมาสัมผัสสุดพิเศษท่ามกลางพื้นที่แห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ผ่านการออกแบบภายใต้แนวคิดหลักอย่าง Connecting Nature แรงบันดาลใจจากเมล็ดพันธุ์ทางความคิด ที่เติบโตทิิบานพร้อมกับโครงสร้างอาคารที่ผสมผสานการเชื่อมต่อกับธรรมชาติและแลนสเคปได้อย่างลงตัวรวมถึงพื้นที่สำหรับการแสดงศิลปะเพื่อเป็นการผลักดันสนับสนุนและกระตุ้นให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ให้กับสังคมพร้อมเติมเต็มอารมณ์ผ่อนคลายไปกับกาแฟคุณภาพจากนานาคอฟฟี่เลสเตอร์ การันตีความพิถีพิถันทุกเมนูรังสรรค์จากเมล็ดกาแฟขั่วบดร,ระดับซูเปอร์พรีเมียมให้ความรู้สึกดุดดังแรกแย้งของฤดูใบไม้พรลิอีกด้วย <c oughs> ก็เป็นการเปิดตัวส่วนนะครับซึ่งใช้เวลาทำมาตั้งแต่เปิดตัว5เดือนนะฮะซึ่งคนนที่นี่นะครับก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เป็น จ,จุดรวมตัวของพวกศิลปินนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของงานดนตรีเรื่องของสวนเรื่องของกาแฟน,นะฮะซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องสุนทรียภาพของมนุษย์นะครับก็ดีใจมากะะที่ได้มีวันนี้ใช่ครับก็ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่หรือตรุษจีนวันแห่งความรักนะฮะผมคิดว่าเราก็จะมีจะมีทีมที่จะจัดงานล้อไปกับเทศกาลเหล่านี้นะครับ คือถูกใจมากครับคือเราเป็นแฟนนานาคอฟฟี่อยู่แล้วแล้วก็ที่ชนบุรีเราทราบมาว่ามี landmark ใหม่สําหรับคนที่เป็นคนชนบุรีเองหรือว่าใครที่เป็นแบบนักท่องเที่ยวที่มาชนบุรีก็มาที่ haru dot นะครับชลบุรีบายนานาคอฟฟี่โรสเตอร์ได้นะครับแน่นอนว่าค้นชื่อว่าโดยนานาคอฟฟี่เนี่ยบรรยากาศความสวยงามนี้ แน่นอนอยู่แล้วนะครับเรื่องของรสชาติกาแฟบริสต้าทุกคนใส่ใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเองเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟก็จะชอบร้านที่กาแฟอร่อยถ่ายรูปสวยบรรยากาศน่านั่งแล้ววันนี้บวกกับมี เมนูพิเศษด้วยครับที่พุทแล้วก็ทางนาณา,าได้ร่วมกันสรยเอทเพื่อเป็นการที่แบบเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ไปด้วยในตัวนะครับวันนี้ก็เลยได้มา1เมนูแล้วก็เป็นเป็นการได้ร่วมทําบุญด้วยนะครับเมนูนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับเดียวว่าใครที่มาที่นี่จะมีขายถึงแค่วันที่31มกราคมนะครับเมนูนั้นชื่อว่าสตรอเบอร์รี่คลาวคอฟฟี่ครับเป็นเมนูที่ทานแล้วจะแบบจะมีความสุขยิ้มแย้มเหมาะกับเทศกาลครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องกาแฟ โดยส่วนตัวตัวผมเองก็เป็นเคยเป็นคิวเกรเดอร์เมื่อ8ปีที่แล้วนะฮะในยุคที่คิวเกรเดอร์คือทําหน้าที่ในการประเมินกาแฟชิมกาแฟซึ่งตอนนั้นในเมืองไทยมีคิวเกรเดอร์6คนนะครับ8ปีที่แล้วเนี่ยคนยังไม่รู้จักว่าการชิมกาแฟแล้วการให้คะแนนกาแฟเนี่ยมันคืออะไรนะฮะเราก็เป็นคิวเกรเดอร์ในยุคต้นๆน,นะครับแล้วก็ไปที่ฟาร์ม นะฮะไปโคลัมเบียไปคอตาริกาหรือแม้แต่ภาคเหนือภาคใต้ของเราเองนะฮะไปฟาร์มเพื่อที่จะไปดูกับเกษตรกรนะฮะทำกาแฟร่วมกับเขาชิมแล้วก็แนะนําว่าคนเมืองเนี่ยเขากินกาแฟแบบไหนเขาชอบกาแฟแบบไหนรสชาติยงังไงนะ,ะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลผล,ผลิตกาแฟเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของคนคนเมืองซึ่งเราเป็นคนทําร้านกาแฟแล้วเราก็จะคอนเนคกับลูกค้าอยู่แล้ว ะะซึ่งข่าวสารตรงนี้เกษตรกร,กรไม่ค่อยได้รับรู้นะครับเราก็จะเป็นคนไปไปฟาร์มกาแฟรครับไปซื้อไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือเมืองนอกครับจุดเริ่มต้นเรามาจากการเลือกกาแฟเองสวนสวนนี่ก็จะเป็นสิ่งที่จะเติมเต็มนะฮะคือเราในการสร้างร้านกาแฟเนี่ยคือการสร้างบรรยากาศในการดื่มกาแฟเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆใ,ในการดื่มกาแฟเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้จดจํา เวลาที่เขาดื่มกาแฟแล้วเขามีความสุขนะฮะกับรสชาติสวนก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่จะทำให้คนเราเนี่ยได้เกิดอารมณ์ที่ดีมีสุนทรียภาพหรือเราเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะฮะ,ะมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณเกือบ20ปีที่แล้วตอนที่เกิดแผ่นดินไหวที่โกเบบ้านเมืองเสียหายหมดเลยแล้วก็คนนีต้องอพยพไปอยู่ที่โรงพระ,ะของโรงโงเรียนปรมแห่งหนึ่ง ในวันรุ่งขึ้นสิ่งแรกที่คนญี่ปุ่นร้องขอคืออะไรทราบไหมฮะเขาขอกาแฟดีๆแก้วหนึ่งเขาบอกว่าการได้ดื่มกาแฟดีๆแก้วหนึ่งเนี่ยทำให้เขานึกถึงวันที่เขาใช้ชีวิตปกติก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนั้นนะครับจริงๆงานศิละปะของเตยคือเราอยากให้คําภาษาไทยกลายเป็นงานศิละปะจริงๆสักทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณครั้งผู้ใหญ่นะคะที่แบบ เป็นหนึ่งในแรงสนับสนุนที่ทำให้เกิดขึ้นเพราะว่าเตยชอบตามหาสเปซที่ทุกคนให้คุณค่าในศิลปะชีวิตความรักความสุขแล้วรวมถึงความเศร้าแต่ว่าวาเลนไทน์นี้ที่เราจะเกิดขึ้นในปีหน้าค่ะพื้นที่นี้จะเต็มไปด้วยความรักแล้วคนที่เข้ามาหาคำของเตยที่ร่วมกับทารุดอด์จะได้ของขวัญชิ้นเล็กๆกลับไป นั่นคือการเคารพคุณค่าแข่งรักในความเป็นมนุษนย์ของตนเองขอคุณค่ะโอเคครับก็ผมฝากนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับอารุดด์ชนบุรีบายนานาคอฟฟี่โรสเตอร์นะครับที่นี่อยา่างที่บอกว่าร้านสวยกาแฟอร่อยนะครับแล้ววันนี้เราเพิ่งเปิดการ์เด้นอาร์สเปไปนะครับก็มีพื้นที่ของพี่ๆแบบที่ชื่นชอบศิาปาลปะรวมถึงพี่เตยยี่นะครับ กุมภาเนาะให้เจอ<า>ข้อความที่เกี่ยวกับความรักให้กำลังใจมานั่งชิมกาแฟนัดเพื่อนมาสังสรรค์กันด้วยแล้วก็ฝากเมนูของของพูดด้วยแล้วกันนะครับที่ร่วมกับทางนานาคอฟฟี่นะครับสโบรีคาวคอฟฟนะครับก็ทุก50บาทได้ทุนกันด้วยนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับมาเทียเท่ยวไปเยอะครับผมฟูฟิลแน่นอนครับร้านสวยมากๆ<า>ครับ